ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะ ก็อยู่กับผมแล้วนะครับ เอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมนะ skin ใหม่ของ zanis นะครับ Z-Force นะครับ ก็ส่วนตัวคิดว่า เอฟเฟกต์มันยังดู drop ไปนะ อืม อันนี้ก็อย่าลืมเติมนะครับ ทุกวันที่ สิบห้า นะ เผื่อใครสนใจนะ ก็อย่าลืมเติม ส่วนตัวผมเก็บไว้ สิบสอง อันแล้ว ผมมีแก๊กแล้วนะ แต่ขาดแค่นี่นะยูโทเปียของเด็กต้านะ ส่วนนี้ครับ skin Z-Force นะ เผื่อใครสนใจก็มาแลกได้นะ สิบ เม็ด แต่เป็น limited ส้มนะครับ จะไม่ได้เป็น limited แบบเจ้าตัวของอันนี้นะ ของแก๊กนะครับ อ่า รู้สึกว่าจะมีชิ้นส่วน skin ด้วยนะ แต่เห็นยังไม่เห็นชิ้นส่วน skin เข้ามาเลย เดี๋ยวไปดู artwork กันว่าเท่ไหม
หอกนี้เกียรติยศจะกลายเป็นของข้า
อืม มีเสียงวิงด้วยนะ ก็โอเคอยู่นะ ส่วนตัวแต่ว่ามันยังดู drop ไปนิดนึง จากใจ main zanis นะครับ มันดู drop drop แล้วตัวละครมันไม่สามารถข้ามขื่อได้ นอกจากเจนไฟต้องข้ามอยู่ในพุ่มนี้กระโดดอะไรนะดราก้อนวอร์ดปะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะดราก้อนวอร์ดไหม เออดราก้อนวอร์ดเออ มันจะพุ่ง <laughs> มันถึงจะข้ามไปตีเขาได้นะไม่มี skill ข้ามกำแพงอย่างเศร้าเลยนะ ส่วนตัวใครคิดว่าอยากจะเล่น zanis หรือคิดว่า เรียกว่าอะไร ผลึกผลึกสีส้มเหลือก็แลกครับ รอในส่วนของชิ้นส่วน skin นะ ชิ้นส่วน skin ยังไม่มานะเร็วๆนี้นะ อ่า ผมก็เลยยังไม่แลกแล้วกัน ส่วนตัว แต่มันเป็นธีมเดียวกับ Hummingbird นะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ ขวามือเห็นไหม เห็นขวามือ เอ๊ะ ไม่ใช่ขวามือสีซ้ายมือเห็นปะจะเป็นในส่วนของ Hummingbird ของ Darcy นะ เดี๋ยวผมกดไปให้ดู อ่า ดาซี่ผมอยู่ไหน ดาซี่คุง ใส่ skin ในนี่อยู่ หลวงเจอยู่
This is the source of all power.
นี่นี่นี่ skin นี้ ผมมี นะครับ
This is the source of all powers.
เอ่อโอ้ power Hummingbird Squad แล้วก็ Magnetic นะ ส่วนตัวคิดว่า skin นี้ค่อนข้างสวยนะ อ่า ก็เป็น skin ธีมเดียวกันครับ skin ธีมเดียวกับ zanis zanis จะอยู่ขวามือของ Hummingbird Darcy นะ เนี่ย สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ห่างกันมากนะ ส่วนตัวคิดว่าก็ค่อนข้างสวย กลับกันมันก็ ใครเขาทุบอะไร กับกันก็ประมาณนี้แล้วกัน คร่าวๆนะ อัปเดตกิจกรรมคร่าวๆก็เผื่อใครสนใจครับ ก็มาแลกกันได้นะ แต่คิดว่า
ยึดมั่นในศักดิ์ศรีและความถูกต้อง
The Ever Victorious เนี่ยมันจะสวยกว่า เพราะว่ามันจะมีป้ายประกาศนะ ป้ายประกาศต้องซื้อแยกครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ป้ายประกาศของ zanis นะ อ่า เปรียบเทียบกัน ส่วน skin เอ่อ ไอ Z-Force เนี่ย ไอท่า ไอท่าสองมันอะจะคล้ายกับนี่ครับ จะคล้ายกับท่า Miracle นะ เผื่อใครมี skin นี้นะ ผมเคยเล่นอยู่นะ Demnication นะ จะคล้ายกับท่าสอง skin นี้มาก เหมือนเอาท่าสอง skin เนี้ย ไปใส่สีไปใส่เป็นสีน้ำเงิน แต่ไม่รู้ว่า zanis อะเดี๋ยวผมแจ้งคะแนนเพิ่ม ถ้าสมมุติว่าเขาเอาในส่วนของชิ้นส่วน skin อะใส่มาแล้วแล้วเปลี่ยนสี
ยึดมั่นในศักดิ์ศรีและความถูกต้อง
เพราะมันจะมีชิ้นส่วน skin มาอีกสามสีป่ะ เฮ้ยมีสีม่วงกันนะ ผมเห็นอยู่ รอรอ ตอนนี้ยังให้อยู่ในส่วนของสามคะแนนเต็มสิบ ถ้ามีชิ้นส่วน skin มาเดี๋ยวจะให้เจ็ด ถ้าสามารถเปลี่ยนสีได้ ในเกมนี้มันจะมีชิ้นส่วน skin ที่สามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้เหมือนกันนะครับอาทิเช่นแวนเฮลซิงผมไม่แน่ใจว่าซากุระฟุบุเอ่อซากุระฟุบุกิของไอเวเลสอะเปลี่ยนไหม เดี๋ยวต้องไปลองดูนะ ถ้าจะไม่ผิดเปลี่ยนปะเออน้อยมากนะที่ชิ้นส่วน skin จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill อะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ คิดว่าพูดคุยก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับ ส่วนตัวก็อาจจะเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมานั่งเล่นให้ดูว่า ตัวละครมัน เห็นเขาบอกว่าจะมี buff ด้วยเนาะ buff ท่าสองให้แบบไม่กดโดน creep แล้วก็จะสามารถตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีเร็ว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนเดิมอ่ะ เออ ต้องรอดูนะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ รูป artwork ค่อนข้างเท่ ยังไงก็เท่แหละ ขาดใจอยู่แล้วล่ะ มี Scouters ด้วยนะ ผมว่าส่วนใหญ่อะคนที่เก็บอะไม่ใช่เรื่องเอฟเฟกต์หรอก น่าจะเก็บเพราะว่าไอ้ Scouters ที่อยู่ขวามือขวามือของ zanis อะที่เป็นแว่นน่ะน่าจะเก็บเหมือนกัน พอ Scouters ของดาซิมเป็นสีเหลืองไงปะเออ ผมอาจจะเก็บต้องรอดูก่อน ชิ้นส่วน skin มาเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลยว่า work ไหม ไม่ work ค่อยมาว่ากันทีหลัง ค่อยมาลดคะแนนนะ ใช่ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปให้ครับ ส่วนจะเป็นคลิปอัปเดตกิจกรรม หรือจะเป็นคลิปรีวิว skin หรือเป็นคลิปเล่น หรืออัปเดตเนื้อหาของตัวละครแต่ละตัวก็เดี๋ยวไปดูกันนะ แล้วเจอกันจ้าเน่ปัตตาเน่อย่าลืมกดไลค์นะกด sub นะนะ bye ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ บอกเพื่อนด้วยนะครับว่ากด sub ให้ผมด้วยนะ ช่องจะได้โตไวๆแล้วเจอกันจ้าเน่จะไปดูรูป artwork ของนางนะ มันก็หล่อนะ เอาความจริงปะเออแต่เอฟเฟกต์ drop drop รอชิ้นส่วนมา